แนะนำบทอัลมุซัมิลบทอัลมุซัมิลเป็นบทมักกิยาะมี2ีสองค์การที่กล่าวถึงมุมหนึ่งของการดำรงชีวิตของท่านรอซูลสลลัลล,ลอฮวะไลฮะซัลลัมในการตั้งจิตมั่นจงรักพักดีและยืนขึ้นละหมาดในเวลากลางคืนและการอ่านคำพีของอ oh. ัลลอฮแกนหลักของบทกล่าวถึงภารกจิจของท่านรอซูลสลลัลล,ลอฮวะไลฮะซัลลัมด้วยเหตุนี้จึงขนานนามบทนี้ว่าอัลมุซัมิล บทนี้ได้เริ่มด้วยการเรียกท่านรอซูลสลลอลอวะลวะสลัมอย่างสุภาพอ่อนโยนที่แสดงถึงความเมตตาปราณีของอลัลลอฮ์ต่อปวงบ่าวและรอซูลของพระองค์ซึ่งท่านได้ใช้ความพยายามในการพักดีต่ออลัลลอฮ์ด้วยหวังความโปรดปรานจากพระองค์ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องการประทานองค์การซึ่งอลัลลอฮ์ทรงมอบหมายแก่ ica, รอซูลของพระองค์เพื่อทําหน้าที่เผยแผ่แก่ผู้คนด้วยความขยันมั่นเพียร ในการนี้ได้อาศัยการเตรียมพร้อมในการตื่นขึ้นในเวลากลางคืนเพื่อปฏิบัติศาสนากิจบทนี้ได้ใช้ถ้ารอซูลมีความอดทนต่อการทำร้ายของพวกมุสริกีนและจงแยกตัวออกจากพวกเขาอย่างสุภาพจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงแก้แค้นตอบแทนแก่พวกเขาเองต่อจากนั้นบทได้กล่าวถึงการสัญญาของอัลลอฮ์ถึงการลงโทษและการตอบแทนในวันกิยามะโดยที่ในวันนั้นจะมีความน่ากลัว และการตกใจซึ่งจะทำให้สีสากข,ของเด็กๆก,กลายเป็นสีขาวบทนี้ได้จบลงได้การผ่อนผันของอัลลอฮ์แก่รอซูลของพระองค์และบรรดามุหมินผู้ศรัทธาจากการยืนละหมาดตะหัดยุตในเวลากลางคืนเป็นความเมตตาแก่ท่านและบรรดามุหมินผู้ศรัทธาทั้งนี้เพื่อจะได้ให้ท่านรอซูลและบรรดาสาวกของท่านนาบีมีเวลาปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต บิสมิลลาฮิรราะห์มานิรราะฮีมด้วยพระนามของ Allah, องัลลอ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอยาอิยูฮัลมุซัมมิลโอ้ผู้คลุมกายอยู่นั้นกุมิลลัยลาอิลลากอลีลาจงยืนขึ้นละหมาดในเวลากลางคืนเว้นแต่เพียงเล็กน้อยไม่ใช่ตลอดคืนนิสฟะฮูอาวินกุสมินฮุกอลีลา ครึ่งหนึ่งของกลางคืนหรือลดน้อยกว่านั้นเพียงเล็กน้อยอรหรือเพิ่มกว่านั้นและจงอ่านอัลกุรอานช้าๆเป็นจังหวะถ้้จริงเราประทานพจนานองค์การอันหนักหน่วงแก่เจ้า แท้จริงการตื่นขึ้นในเวลากลางคืนนั้นเป็นเวลาที่ประทับและเป็นการอ่านที่ชัดเจนยิง่งแท้จริงสำหรับเจ้านั้นในเวลากลางคืน,น,นมีพระกิจมากมายแจริสำหรับเจ้านั้นในเวลลังคืนมีะตมาา และจงดำลึกถึงพระนามแห่งพระผู้อภิบาลของเจ้าและจงตั้งจิตมั่นต่อพระองค์อย่างเคร่งครัดพระผู้อภิบาลแห่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ดังนั้นจงยึดเอาพระองค์เป็นผู้คุ้มครองเถิดและจงอดทนต่อสิ่งที่พวกเขากล่าวร้ายและจงแยกตัวออกจากพวกเขาด้วยการแยกตัวอย่างสุภาพและจงปล่อยค่าและบรรดาผู้ปฏิเสธผู้สำราญ และจงผ่อนผันให้แก่พวกเขาสักเล็กน้อยถ้าจริงหน้าที่เรานั้นมีโซ่ตรวนและกองไฟลุกโชนวะตอบ และอาหารที่ติดลำคอและการลงโทษอันเจ็บปวดวันที่แผ่นดินและภูเขาจะสั่นสะเทือนและภูเขาจะกลายเป็นกองทรายไหลพรูอินนาอรสัลนาอิลัยกุมรสูลันชาหิดันอะลัยกุม แท้จริงเราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังพวกเจ้าเพื่อเป็นพยานต่อพวกเจ้าดังที่เราได้ส่งรอซูลท่านหนึ่งไปยังฟิรแท้จริงเราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังพวกเจ้าเพื่อเป็นพยานต่อพวกเจ้าดังที่เราได้ส่งรอซูลท่านหนึ่งไปยังฟิร์กอวแต่ฟิร์กอา์ได้ฝ่าฝืนรอซูลท่านนั้น เราจึงได้ลงโทษเขาด้วยการลงโทษอย่างหนักถ้าพวกเจ้าปฏิเสธพวกเจ้าจะปกป้องตนเองต่อวันนั้นได้อย่างไรเล่าซึ่งมันจะทำให้เด็กๆก,กลายเป็นคนแก่เพราะความตกใจกลัวท่าน วันนั้นชั้นฟ้าจะแยกออกและสัญญาของพระองค์จะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยอแทแท้จริงนี่คือข้อเตือนสติดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็พึงยึดถือเป็นแนวทางไปสู่พระผู้อภิบาลของพวกเขาเถิด ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفه من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم ان لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القران علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا واستغفروا الله ان الله غفور رحيم แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าทรงรู้ดียิ่งว่าเจ้ายืนละหมาดเกือบสองในสามของกลางคืนและบางครั้งครึ่งหนึ่งของมันและบางครั้งหนึ่งในสามของมันพร้อมกับจำนวนหนึ่งของบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับเจ้าแล้วล้อทรงกำหนดเวลากลางคืนและกลางวันพระองค์ทรงรู้ดีว่าพวกเจ้าไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงผ่อนผันให้แก่พวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจงอ่านอัลกุรอานตามแต่สะดวกเถิดพระองค์ทรงรู้ดีว่าอาจมีบางคนในหมู่พวกเจ้าเป็นคนป่วยและอีกบางคนต้องเดินทางไปดินแดนอื่นเพื่อสแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอ์และอีกบางคนต้องต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์ดังนั้นพวกเจ้าจงอ่านตามสะดวกจากอัลกุรอานเถิดและจงปฏิบัติละหมาดและบริจาคซะกาตและจงให้อลัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมเถิดและความดีอันใด ที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เพื่อตัวของพวกเจ้าเองพวกเจ้าก็จะพบมันหน้าที่อัลลอฮ์ซึ่งเป็นความดีและผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าดังนั้นพวกเจ้าจงขอภพยโทษต่ออัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ